สวัสดีค่ะ ชื่ออรยาค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์น อายุ 27 ปีค่ะ
27 ปีตอนนี้ทำงานแล้ว
ใช่ ทำงานแล้วค่ะ เป็นพนักงานบริษัทค่ะ ถ้าเกริ่นเลยนะพี่ปอก็คือเฟิร์นอะอยากจัดฟันอยู่แล้ว เป็นทุนเดิม ทีเนี้ยด้วยว่าฟันของเฟิร์นอะจะมีปัญหาเยอะ คือจะแบบยิ้มเห็นเหงือกปากอูมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็คือไปปรึกษาหลายๆคลินิกมาก ทีเนี้ยส่วนใหญ่ในก่อนหน้านี้ค่ะ 2-3 ปีที่แล้วอะส่วนใหญ่เขาก็จะแนะนำให้ผ่าตัด
อืม
ใช่ เป็นเหมือนของเฟิร์นจะเป็นเคสจัดฟันผ่าตัดตลอดเลย ไม่ว่าจะไปปรึกษาที่ไหนมาก็ตามแบบมากกว่า 5-6 ทีแน่ๆ แล้วทีเนี้ยก็คือใจเราก็กลัวเนาะแบบจัดฟันแบบผ่าตัดอย่างเงี้ยมันก็ดูยิ่งใหญ่ มันดูแบบ ยังไงก็ต้องเจ็บตัวแล้วก็ต้องพักฟื้นอีกเรียนอยู่อีกเรียนโทด้วยไม่มีเวลาพักฟื้นแน่ๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยก็ search ไปเรื่อยๆ จนมาเจอที่Doctor T
อืม
แล้วก็เลยโทรหาพี่ปอลองนัดมาปรึกษาค่ะ แล้วก็วันนั้นก็คือ
อะไรที่มันเป็นจุดสนใจที่จะให้มาที่เรา
เขาขึ้นเงินเลยว่าจัดฟันแบบไม่ต้องผ่าตัด หมายถึงว่าแก้ปัญหาเฉพาะตรงจุดที่เราต้องการคือ
อืม
ยิ้มเห็นเหงือกปากอูมอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าไม่ต้องผ่าตัดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จะเป็นเคสอันนั้น ก่อนหน้านี้ก็คือเป็น keyword คำว่าคิวบอลตอนนั้นก็ยังไม่ได้เข้าใจ
อืม
ก็คือเลยลองนัดมาปรึกษา ก็คือมาคุยกับพี่ปอมาคุยกับหมออย่างเงี้ยค่ะ มีความรู้สึกว่าโอ้มันทำได้จริงเหรอหมายถึงว่าใช่เพราะว่า
เออใช่ไหมมันจะมี question
เหมือนเราก็ปรึกษามาหลายคลินิกหมอเนาะแล้วมีแต่คนบอกว่าให้เราผ่าตัด แต่ที่นี่บอกเป็นที่เดียวที่แรกที่บอกว่าไม่ต้องผ่าตัดไม่เป็นไรอะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันจะเป็นเทคนิคอันนี้นะคะ ชื่อคิวบอลน้องเฟิร์นจะไม่ต้องผ่าตัด แต่ว่ามันจะให้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกับการผ่าตัด
อืม
ประมาณนี้ค่ะ คิดว่าความน่าเชื่อถือของคุณหมอด้วยแล้วก็เหมือนก็เห็นเคสรีวิวเนาะเห็นผลลัพธ์ใน
อืม
IG เห็นแบบว่า มันมี before after ที่มันชัดเจนมันใกล้เหมือนเคสที่ใกล้เคียงกับเราเงี้ยค่ะ แล้วก็ before after ของเขาคือเห็นผลจริงก็เลย take a shot ก็เลยมาจัดฟันที่นี่ค่ะ แบบที่แรกให้แบบต้องการให้มันจบด้วย ไม่อยากแบบต้องจัดแล้วแก้ไปหลาย ๆ ที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นนะคือหนูก็เทียบหลาย ๆ ราคาเวอร์ชันหมายถึงว่าเวอร์ชันจัดฟันผ่าตัดราคาเท่านี้ อันนี้คือเวอร์ชั่นแบบไม่ผ่าตัดแต่ราคาคือเอาจริงไม่ได้รู้สึกราคามันไม่ได้ต่างกันมากในตอนนั้นนะคะแล้วก็เลยถ้าพูดถึงการพักฟื้นเอาข้อดีข้อเสียในการมาเปรียบเทียบอะเรื่องการพักฟื้นหลังจากนั้นหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าฝั่งนี้ฝั่งของคิวบอลอะไรเงี้ยดู
อืม ขอบคุณค่ะ
คือถ้าจะจ่ายเงินในราคาเท่ากัน แต่คือต้องมีอะไรที่มันความเสี่ยง เรื่องการวางยาสลบอะไรอย่างเงี้ยด้วยมันรู้สึกว่าฝั่งนี้มันดูความเสี่ยงน้อยกว่าด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
กับผลลัพธ์ที่จะใกล้เคียงกัน รู้สึกคุ้ม เอาจริงรู้สึกคุ้มนะคะ หมายถึงว่าคิดถูกแล้วที่ตัดสินใจจัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมมันเปลี่ยนแปลงประมาณไหนบ้าง
รู้สึกผลลัพธ์ก็เห็นไวนะคะหมายถึงว่าถ้าปีกว่าคือใน6เดือนเราก็จะมีเช็คตัวเองเรื่อยๆหมายถึงว่าเราก็จะเห็นเลยว่ามันเปลี่ยนชัดขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยในระยะเวลาอันสั้นนะรู้สึกว่าปีกว่าอะไรเงี้ย
อ่า อือหือ
หน้าข้างก่อนหน้านี้หมายถึงว่าอธิบายของความแตกต่างใช่ไหมคะหน้าข้างของเฟิร์นอะเวลาหันข้างคือจะเห็นเลยว่าเหมือนโครงฟันนะคะจะยื่นออกมา
อืม
แล้วก็เหมือนตรงกรามเนี่ยก็จะเยอะมันจะชัดเหมือนปากจะปิดไม่สนิทเราไม่สามารถปิดปากอย่างนี้ได้
อืม
เมื่อก่อนจะทำไม่ได้ตอนนี้ก็คือสามารถแบบปิดปากได้สนิทขึ้นหน้าข้างคือเป็น slope ที่สวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่เอาจริงไม่ได้มีความกังวลว่าจะทำหมอจะทำไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกมั่นใจในตัวหมอแต่แค่มีความกังวลหมายถึงว่าเป็นคนกลัวเจ็บกลัวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วจะมีความกังวลแค่ว่าจะเจ็บไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็คือเป็นความเจ็บที่อยู่ในระดับที่รับได้ก็คือไม่ได้รู้สึกว่าโอ๊ยเจ็บจังเลยไม่ได้ขนาดนั้นเป็นแค่ความกังวลของตัวเองไปก่อนเฉยๆ
อืม อืม อืมฝากในเรื่องความเจ็บปวดนี้ค่ะฝากบอกเพื่อนๆว่ามันประมาณไหน
พาราหาย <laughs> หมายถึงว่ามันทานยาหายหมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นความเจ็บที่ทนไม่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แค่ว่าเราอะแค่เหมือนกังวลไปก่อนเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเจ็บระดับไหนมันเลยเหมือนเป็นแค่ความคิดของความกังวลแต่พอได้ทำจริงอะมันก็คือเป็นความเจ็บที่รับได้จะเป็นแค่วันแรกหลังจากช่วงดึงเฉยๆค่ะ
อืม
ไม่ได้ take time นานขนาดนั้นอาจจะคิดนานแล้วก็อาจจะไม่ด้วยค่ะ คือมันเป็นเงื่อนไขของการผ่าตัดอะมันมีทั้งแบบดมยาสลบอะไรเงี้ยมันดูเป็นอีกขั้นกว่าของเหมือนเราปกติดีอยู่เนาะอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าการที่ต้องเข้าไปขึ้นเตียงแล้วดมยาสลบหรืออะไรที่มันแบบมันดูเป็นความ
อ๋อ อ่าเข้าใจได้
อันตรายประมาณนึง
อืม
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าไม่มีคิวบอลตอนนั้นก็อาจจะยังไม่ตัดสินใจ
ก็อยากจะช้ากว่านี้ใช่ไหมอืม
ใช่ก็อาจจะยังช้ากว่านี้เพราะมันเป็นเรื่องของการพักฟื้นด้วยค่ะหมายถึงว่าพอเป็นเคสผ่าตัดอ่ะหนูก็อ่านรีวิวเนาะมันก็จะมีพักฟื้นเพราะมันก็จะกินไม่ได้อยู่ช่วงหนึ่งมันคือการผ่าตัดขากรรไกรไปเลยอย่างเงี้ยมันก็คือเราก็ต้องแล้วเรามีงานมีความรับผิดชอบทางด้านอื่นอย่างเงี้ยรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่
อืม อืมมันก็ทำให้อาจจะเลทไป
จะตัดใช่ ถูกต้องก็จะ late ไปอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากจะแนะนำนะคะกับวิธีการจัดฟันแบบคิวบอลของที่ Dr. T อันนี้คืออยากให้มั่นใจจริงๆว่าที่นี่คือให้ผลลัพธ์แล้วก็คุณภาพที่ดีมากจริงๆค่ะแล้วก็พี่ๆเขาอะ ให้คำแนะนำดีมากไม่ว่าจะกังวลอะไรก็คือสามารถปรึกษาคุณหมอแล้วก็พี่ๆเขาได้เลยค่ะมั่นใจมากว่าผลลัพธ์คือจะคุ้มค่ากับที่คิดไว้แน่นอนค่ะ คือก่อนหน้านี้ที่เฟิร์นไปปรึกษาของคลินิกอื่นๆใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะมีคำแนะนำว่าโอเคงั้นจัดฟันไหมแค่เป็นการเรียงฟันซึ่งเอาจริงๆคือความต้องการของเรามันไม่ใช่แค่การเรียงฟันเราต้องการให้มันแก้ปัญหาเรื่องการลดยิ้มเห็นเหงือกลดฟันอูมอย่างเงี้ยหน้าข้างของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนั้นก็เลยตัดสินใจที่จะไม่จัดกับคลินิกอันนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ เป้าหมายหรือไม่ใช่โจทย์ที่เราต้องการ แบบ 100% อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ฝากพูดถึงคุณแม่นิดนึงว่าคุณแม่ก็เริ่มโอ๊ยฉันคุ้มฉันที่เสียตังค์ไป
แล้วก็ คุณแม่ คุณแม่แล้วก็อุ้ยตอนนี้เป็นแบบหนูร้อยแล้วตอนนี้คุณแม่หรือว่าพ่อก็ เห็นด้วยค่ะที่แบบว่าตอนนั้นตัดสินใจเลือกจัดฟันที่นี่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเขาเข้าใจอยู่ว่าต้องไปปรึกษาคุณแม่ด้วย
ใช่ใช่อันหลักๆเลยเรื่องที่ผ่าตัดอะพ่อกับแม่เนี่ยก็คือไม่เห็นด้วยเลยแบบใช่เหมือนก็ลูกเราปกติแข็งแรงอยู่เนาะแบบต้องไปดมยาสลบผ่าตัดยิ่งใหญ่เงี้ยเขาก็รู้สึกว่าไม่
ปฏิเสธ
happy การจ่ายเงินอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงแต่ถ้าเทียบกับความเสี่ยงของอีกอันนึงอย่างเงี้ยค่ะอันนี้รู้สึกว่ามันความเสี่ยงน้อยกว่าเราก็ยอมจ่ายฝั่งนี้มากกว่า ใช่ค่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะ